ขอเชิญร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด ตารางวาละ ห้าร้อย บาท จำนวน สิบห้า ไร่ ทำบุญได้ที่เลขที่บัญชี สาม เจ็ด หก สอง สี่ สอง หนึ่ง ห้า เก้า สอง พระมนเทียนสุทธิแสง ธนาคารกสิกรไทยสาขาน้ำโสม ถวายวัดป่าถ้ำผาโขง บ้านโชคชัย ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู ทำบุญครั้งนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล ทำบุญได้เลยครับ
ป่าป่าในเดือนเมษาปีหกห้าวานั้นเริ่มต้นก็หาทุนแค่โอกาสได้ร่วมบุญ ซอยเกื้อหนุนในข้าวนี้หลวงปู่เทียนมีใจมันเห็นสำคัญ สถานที่เหมาะที่สุดในเทือนี้จึงนำที่ของทางมาเทือนี้ร่วมกันคิดร่วมกันสร้างในคิดต้องคิดดีทำดีไว้ อีกอันหนึ่งคนไทยเอ่ยแนวใดดีมีประโยชน์ไปหน้านั้นคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องยืนหยัดถือว่าเป็นหน้าที่แนวใดดีเฮาชาวไทยพี่น้องต้อง ปองมั่นร่วมกัน ใน